สวัสดีค่ะ พบกับที่ดินบ้านเรา วันนี้มานำเสนอที่ดินสวนมะม่วง อยู่ที่ตำบลสนามคลี อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ก่อนอื่นฝากกด Subscribe กดติดตามให้กับช่องที่ดินบ้านเราของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับช่องของเราค่ะ ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลสนามคลี อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง นส4จ เนื้อที่ 4 ไร่ 2 งาน 51 ตารางวา ที่ดินติดอยู่กับถนนสาธารณะ เป็นถนนหินคลุก กว้างประมาณ 4 เมตร นี่คือลักษณะของแปลงที่ดินค่ะ รูปแปลงที่ดินค่อนข้างจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ก็จะโค้งเว้าตามถนนเล็กน้อยค่ะ ที่ดินหันหน้าไปทางทิศใต้ หน่วยงานราชการได้มาสำรวจหน้าแปลงที่ดินเพื่อจะทำถนนลาดยางเรียบร้อยแล้วนะคะ วัดพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้ว ที่ดินหน้ากว้างประมาณ 81 เมตร ความยาวประมาณ 129 เมตร แปลงนี้มีเพื่อนบ้าน อยู่ในชุมชน อยู่ใกล้วัด ใกล้โรงเรียน ไฟฟ้าประปาพร้อม แปลงนี้มีมะม่วงประมาณ 150 ต้น ปลูกไว้แล้วบางส่วนนะคะ เป็นมะม่วงอกร่อง มะม่วงโชคอนันต์ มะม่วงมันเดือนเก้า จะมี2ร่องสวนทางด้านฝั่งซ้ายแปลงที่ดินนะคะ ก็จะปลูกเป็นต้นพริก ต้นมะเขือ สามารถนำต้นไม้ที่ชื่นชอบมาปลูกเพิ่มในส่วนของแปลงที่ดินที่ว่างได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร่องน้ำทางด้านท้ายแปลงที่ดินค่ะ ร่องสวนของเราก็จะมีทั้งหมด 7 ร่องนะคะ มีร่องน้ำทั้งหมด 6 ร่อง ที่ดินอยู่ห่างจากสถานีอนามัยสนามคลีประมาณ 4 กิโลเมตร อยู่ห่างจากอบต.สนามคลีประมาณ 5.7 กิโลเมตร อยู่ห่างจากถนนสี่เลนเส้นสุพรรณบุรีดอนเจดีย์ทล322 ประมาณ 5.5 กิโลเมตร อยู่ห่างจากวัดป่าเลไลวรวิหารประมาณ 24 กิโลเมตร อยู่ห่างจากโรบินสันแมคโครโลตัสสุพรรณบุรีประมาณ 29 กิโลเมตร และอยู่ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่ประมาณ 108 กิโลเมตร แปลงนี้เจ้าของเสนอขายในราคาไร่ละ 400,000 บาท ขายยกแปลง 1,850,000 บาท ค่าใช้จ่ายในวันที่โอน ค่าภาษีผู้ขายเป็นผู้ออกให้ทั้งหมด ถูกอกถูกใจนัดชมแปลงที่ดินราคาต่อรองกันได้อีกนะคะ ที่ดินหันหน้าไปทางทิศใต้ ด้านท้ายแปลงที่ดินก็จะกว้างประมาณ 66 เมตรค่ะ ท่านผู้ชมสามารถที่จะทำเกษตรผสมผสานนะคะ ปลูกต้นไม้แบบหลากหลายได้ ไฟฟ้าประปาพร้อมค่ะ สามารถถมที่ดินบางส่วนเพื่อที่จะมาปลูกบ้านสวนเหมาะเลยทีเดียวค่ะ นี่คือทางด้านฝั่งขวามือของแปลงที่ดิน เป็นถนนหินคลุกนะคะ ทางด้านซ้ายมือกว้างประมาณ 4 เมตร ภายในสวนก็จะมีต้นมะม่วงประมาณ 150 ต้นค่ะ สนใจสอบถามเพิ่มเติม 0886531931 ไฟฟ้าประปาพร้อม เร็วๆนี้ก็จะมีถนนลาดยางเข้ามาหน้าแปลงที่ดินแล้วค่ะ นี่คือแนวเขตทางด้านฝั่งซ้ายของแปลงที่ดิน ลาดยางเข้าเร็วๆนี้แล้วนะคะ ฝั่งตรงข้ามแปลงที่ดินก็จะเป็นเพื่อนบ้าน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับช่องที่ดินบ้านเราของเราด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ